โอ้ใครมาครับพี่น้อง อื้อหือ โอ้โห
ประมาณ อีกหน่อยหนึงอีกประมาณ20 นาทีนะครับพี่น้องครับ
อ๋อ
มันอยู่ทั้งรถอยู่ครับอยู่อากาศร้อน ร้อนเป็นพิเศษ
โอ้เพิ่นยังอยู่ในรถนี่อยู่ปะติ มันยังอยู่ในรถอยู่ครับบอสยังไม่ได้ลงจากรถเลย ส่วนน้องอิงมาถึงก็เดินเข้าไปหลบความร้อนอยู่ในรถก่อน เด้อครับรถ นี่เลย
ว่ามึงไม่ใส่สนะ มากับมวนไอ้ไว้หมูคุณหนุ่มมันเด้ทายเอาเด็กก่อน
โอ้เสียอามสวัสดีครับผม โอ้โห มาแรงมากมาแรงมาก20,000ภายใน1 วัน
เจวันด้วยกันไหมเนี่ย
เจวันเจวัน แต่ว่าเพื่อนมาแรงมาก
เหมือนเต้น พยายามเกือบบวกได้ส่งขาเงาคนนี้คน
โอ้
นานมาพี่ยาว
นี่มาจอดผมนี่ก็เลยเดี๋ยวนี้ โอ้เราจอดคนละ
รอกินกันยากหน่อย
ครับมื้อนี้ญาติไล่มาบ่ครับ
ศิลปินดังอีกท่านหนึ่ง
บอกเราเลยว่าผมมักเรา ยายไล่นะครับยายไล่
ผู้ใดใส่เสื้อว่าผิดประเทศ
ผมนั่งอยู่บ้านยายอยู่ได้ยินแต่ว่าไปท้ายซีรีส์ว่าซั่นพระเอก กับยายเบิร์ดมาสิพ่อ
ตั้งแต่สมัยน้องอยู่บริษัทมาทำ ออมแอม ใช่ค่ะรู้จักกันมา แต่เพิ่งมาเจอกัน เพิ่งมาเจอกันแมนค่ะ มาเจอกันที่วัดด้วย
สองคนนี้ก็เหมือนฝาแฝดเหมือนกันนะ
แฝดหยัง
เบื้องอย่างหนึ่งก็คือ
แฝดคนละฝาไอ้เง่าไอ้สิเขามาติไอ้
แฝดเหมือนปอมแปมกับออมแอมอ่ะคล้ายแฝดอยู่นะแต่ว่าผู้หนึ่งสิหนาใหญ่จังน้อย นี่ก็จะเป็น ครับเนี่ยศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
จะไปไหว้ ไปเวลา9:40 น.เด้อจ้า
940จะเป็น409 09ตัวเดียว
เดี๋ยวถามมัน นี่สิไปซื้อดีแบบนี้เลยเพราะว่าโทรศัพท์ปอมี3เครื่องว่าสิเอานี่
ตัวนี้
3เครื่องนึงเปย์ผู้ชายไปแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้เปย์แต่โทรศัพท์นะ อย่างอื่นก็เปย์
นี่คอยสิแม่คอยสิซื้อแบบพี่น้องไปซื้ออยุไซนี่ พ่อไปซื้ออยุไซครับ
อันนี้เฮ็ดเองครับแต่ว่ามีขายทางอันนั้นอยู่ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้เบิ่งครับ
เอาเลย
มีตัวอย่างเขาก็ขาย
ซื้อมาเองได้เลย
ตัวนี้ทำเพิ่มทำเอง
เอามีเฮ็ดขายบ่
แต่มีขายอยู่มีขายใน Lazada อยู่
ผมซื้อต่ออันนี้เลย
บ่สิไปเฮ็ดเอาพี่น้องซื้อว่าฝากเลยคุณอุ้งอิงมาแล้ว เอาพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวลุงอิงมา อิงมาแล้วจ้ะ
โอ้โห โอ้โห มาแล้ว
แม่สีไทยบ่จ้ะ
นี่แม่ท่าเลยกลับไปท่าแม่กลับไปท่า กลับไปแม่ครับไปทีละคนครับทีละคนทีละคน
ครับแต่ละคนครับหลังจากที่น้องมาถึง
ทีละคนครับ กล้องนี้ใส่แม่กล้องนี้ใส่แม่
พอไปเลย ให้แม่หน่อยเด้อลูก พอไปเลยเด้อ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอเป็นแถวเดียวนะคะ ขออนุญาตนะคะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้นะคะคุณแม่มาฝั่งนี้นะคะ
ฝั่งเข้าไปน้องว่าไทย
เดี๋ยวเราไม่ถ่ายแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่มาฝั่งนี้นะคะ
ครับไปใส่สีท้ายครับเอาเข่าแถวเข่าแถว เข่าแถวนะครับตามลำดับครับ
จ้าให้ถ่ายรูปน้ำนะ เข้าแถวเด้อ
ไม่ถ่ายกับน้องหรอกอาจารย์
โอ้โห เนียนหุ่นค่ะแถวใส ไปห้าเดี๋ยวถ่ายรูปได้
ขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวนะคะเพราะว่าอะไร
อย่างเดียวครับ ถ้าแนวนอนต้องเป็น ครับเป็นนาทีก็ลง
เกิดอะไรขึ้น
ถือให้ไหม
แทบชกคนมาแต่สายหลายแท้
เดี๋ยว เป็น จานมาใส่ตัวนี้นี่ เสียบเสียบ ไม่เสียบที่ข้างในข้างในข้างในไม่ใช่ ใส่เข้ามาใส่เข้ามา
ยายชม
ใส่เลยครับ ต้องไปต่อคิว
เน้นกลางหลัง
ค่ะเน้นพระเอกนางเอกข้างหลังด้วยค่ะ พระเอกกับนางเอกด้วยค่ะอยู่ข้างหลังอ่ะ เอาอย่าง คนไหน
ขอเป็นแถวเดียวนะคะ
โอเคครับ
แถวแถวบอก
ไม่รู้ว่าผู้อาจารย์อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเขาไปดูอีกทีนึงครับเพราะว่าผมกำลังมานั้นเสร็จอ้าวอาจารย์ไปอยู่ในนั้นเดี๋ยว
บอสโจกับมาแล้วคนบอสโจกับมา
โอ้บอสโจบอสโจเดี๋ยวไปดูบอสโจก่อน มาแล้ว
โอ้ลูกสาวแม่ คนคือหุ่มแท้
เอกมาแล้ว
ไปเรียนพี่น้องเด้อ ครับ วันนี้เพราะว่าอาจารย์นิ่งบอกแล้วครับ
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตครับไป
ขออนุญาตนะคะ
แล้วขออนุญาตครับเดี๋ยวดูท่านเด้อ ขออนุญาตเอาทีมงาน JO1 พี่น้อง
ไม่รู้ตามไป
ได้ละได้ละ
เหยียบตีนควาย
แม่หน่อยแม่หน่อย
สวัสดีครับ
ที่เข้ามานะหลงทางนะ
เดิน
ไป
แม่บอกไว้ก่อนย่านหลง
ครับทีอย่างนี้มีกล่องทุกคนที่พี่น้องจับคนยูทูบเบอร์ เพราะฉะนั้นแล้วต้องไปเรียนนะครับพี่น้อง GO JO 2นะฮะวันที่ 24ค่าคอร์สถูกมากบอกเลย ถ่ายยูทูบมือเดียวกันได้ค่าคอร์สขึ้นแล้วนะครับ
ไก่จับไอ้แข็ง
โอ้ครับ
ยูทูบเบอร์ทั้งหน้ากับทั้งหลังนะเด้อกบเสาเด้อ ตัวดวนเด้อปฏิบัติของขากันลงเด้อ
ภาพน้องสวยมาก
บรรยากาศสดๆครับ มันอุทยาน
โอ้ตากล้องไม่ต้องเห็นแค่ดีกว่านั้นก็ได้หรอก ใจเสียมึงเก่าหล่ะครับโอ้
ครับตรงไหนครับ
เดี๋ยวถอดรองเท้าแถวนี้ก็ได้ค่ะ ถอดไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
รถถ่ายคลิปแล้วนะคะ ลงก่อนนะคะ รถถ่ายคลิป
ข้างในนี้ขออนุญาตยุติการถ่าย
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
ได้แต่ภาพนิ่งนะครับ ได้แต่ภาพนิ่ง
ถ่ายข้างในนี้จะเป็นขอแค่ภาพนิ่งนะคะ
ครับครับ เดี๋ยว
ขอถ่ายคลิปนะคะข้างในจะเป็นแค่ภาพนิ่งนะคะ
ครับ เป็นการขอความร่วมมือจากทางวัดนะครับ ไม่ให้ถ่ายภาพเป็นคลิปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาต
ใจบ่ได้ยินเตือนกัน
ถ่ายเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเป็นภาพ ขอบคุณมากครับผม